สำนักงานที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราสาขาบางปะกง ให้บริการประชาชนมากกว่า 16,000 รายต่อปี โดยมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก GECC ทำให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดี สะดวก สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้รับบริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราสาขาบางปะกง พัฒนาห้องน้ำสำหรับประชาชนให้สวย น่าใช้บริการ สะอาด เพียงพอและปลอดภัย โดยได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HAS จากกรมอนามัย ห้องน้ำสำหรับประชาชนของสำนักงานที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราสาขาบางปะกง เป็นอาคารชั้นเดียว ตั้งอยู่ด้านหลังของสำนักงานที่ดิน ไม่ลับสายตา มีการออกแบบที่เน้นความโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวก มีทางลาด ห้องน้ำทั้งหมดมี 6 ห้อง แยกชายหญิง ห้องน้ำชายมี 2 ห้อง โถปัสสาวะ 3 โถ ห้องน้ำหญิงมี 3 ห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และเพศทางเลือก 1 ห้อง มีแถบเตือนอันตราย ราวกันล้ม ติดตั้งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หากมีปัญหาเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือได้ทันที ประตูห้องน้ำทุกห้องที่จับเปิดปิดสะอาด และอยู่ในสภาพที่ดี จำนวนห้องน้ำมีเพียงพอต่อการใช้งาน และพร้อมให้บริการตลอดเวลา ภายในห้องน้ำ พื้น ผนัง เพดาน อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจกเงาใส สะอาดไม่มีคราบ รวมถึงโถส้วม โถปัสสาวะ ที่กดสะอาด สายฉีดชำระ สะอาดไม่ชำรุด มีน้ำสะอาดใช้ตลอดเวลา โดยมีการติดตั้งถังสำรองน้ำไว้อย่างเพียงพอ สบู่ล้างมือและกระดาษชำระมีเพียงพอ ถังขยะมีฝาปิด ตั้งอยู่ในจุดที่สะดวกต่อการใช้งาน สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังเก็บกักไม่รั่วแตกหรือชำรุด มีการระบายอากาศที่ดี แสงสว่างเพียงพอ มองเห็นได้ทั่วบริเวณ ทำให้ห้องน้ำสะอาดและแห้งไม่มีกลิ่นเหม็น สำนักงานที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราสาขาบางปะกง มีพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำ พร้อมตารางการทำความสะอาด บริเวณพื้นและเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ กลอนประตูทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยมีการใช้สาร EM ในการช่วยย่อยสลาย เพิ่มพื้นที่สีเขียวและมุมพักผ่อน มีเจ้าหน้าที่ควบคุมและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ มีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่คุ้มค่าและประหยัด ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานทดแทน ด้วยการใช้โคมไฟฟ้าส่องสว่างที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แทนการใช้พลังงานไฟฟ้า จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การใช้ห้องน้ำและไฟฟ้าอย่างคุ้มค่าและประหยัด นอกจากนี้มี QR Code เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถแสดงความคิดเห็น มีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราสาขาบางปะกง มุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาการดำเนินงานในทุกด้านอย่างดีที่สุดด้วยหัวใจที่พร้อมบริการ